สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The SaM ET News ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้โนอาอยู่ที่งานแถลงข่าวของ Mr. Landscape ประจำปี 2023 ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ชายโยนะครับ ภักสวัสดิ์บรรลือทรัพย์ครับ Mister Landscape Thailand 2020 ครับ
ได้เลยวันนี้แถลงข่าว Mr. Landscape อยากอวยพรเวทีนี้ก่อนครับ
ครับก็วันนี้ก็เป็น ซีซั่นที่ 4 แล้วนะครับผมก็ อยากให้เวทีเติบโตยิ่งกว่านี้ในทุกๆ ปีนะครับผมแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่วยกันเชียร์เวทีน้องใหม่ Mister Landscape ด้วยนะครับ
ได้เลยสำหรับปีที่ผ่านมาที่เราได้รับ รางวัลไปตำแหน่งไปแล้วเรามีผลงานอะไรบ้างครับที่ผ่านมา
ครับก็ที่ผ่านมาก็มีผลงานมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น MV หรือว่า ออกรายการของช่องต่างๆเนี่ยครับผมแล้วก็มีช่องทาง TikTok ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ได้ฝาก TikTok ได้เลย
TikTok นะครับ chayo.pb นะครับฝากติดตามด้วยครับจะเป็นคอนเทนต์สอนพูดภาษาเขมรครับผม
ได้เลย
ครับ
เรียนเชิญนายแบบที่ต้องการประกวดในเวที Landscape ให้มาประกวดสมัครที่นี่กัน
ครับก็อยากจะเชิญชวนน้องๆนะครับมาสมัคร Mr. Landscape กันเยอะๆนะครับผมเวทีนี้ให้อะไรมากมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ประสบการณ์หรือว่าใครที่ต้องการจะเป็นดาราหรือนักแสดงหรือว่าแต่ละซีซั่นเนี่ยจะมีคนที่ได้เข้าช่องมากมายนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ได้เลยฝาก IG ของเชโยอีกครั้ง
ครับ IG นะครับผม chayo.pb นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
ได้เลยขอบคุณค่ะ
ครับ